สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าซือตะวันนะคะ汉语课วิชาภาษาจีนค่ะ ค่ะ欢迎大家学习汉语四年级ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ ของชั้นป .สี่ ครูผู้สอนก็คือนางสาวสุธิดาดีทับทีมหรือเหล่าซือตะวันนะคะ เรามาพบกันครั้งที่สองแล้วอ่าทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องของอะไรเอ่ย วันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของเหยียนเซ่อก็คือสีอ่าสีนะคะก็จะมีหลากหลายเลย มีสีอยู่มากมายนะคะ เราซื้อก็จะยกตัวอย่างสีมาให้นะคะเจิ้งสืออีก็คือคำศัพท์คำแรก ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะ สีเหลืองภาษาจีนอ่านว่าหวงเซ่อหวงเซ่อต่อไปนะคะหลานเซ่อหลานเซ่อสีฟ้า ต่อไปหงเซ่อหงเซ่อสีแดง ต่อไปนะคะลี่เซ่อลี่เซ่อสีเขียว ต่อไปค่ะเฮยเซ่อเฮยเซ่อสีดำ ต่อไปนะคะป๋ายเซ่อป๋ายเซ่อสีขาว โอเค ทีนี้เราเรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาใบงานที่สองขึ้นมานะคะ ใบงานที่สองคำชี้แจงนักเรียนอ่านสิคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพต่อไปนี้ให้ตรงกับคำศัพท์ ให้ถูกต้องและสวยงามนะคะ นักเรียนสามารถตกแต่งได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าเราซื้อให้นักเรียนมีคำศัพท์คำไหนบ้างอ่ะเราซื้อจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่น ข้อที่หนึ่งหงเซ่อหงเซ่อสีอะไรคะ เสื้อตัวนี้ต้องเป็นสีอะไรคะ หงเซ่อหงเซ่อเป็นสีแดงนั่นเองให้ระบายเสื้อสีแดงนะคะ หลังจากนั้นข้อสองถึงข้อห้าให้นักเรียนทำเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ส่งมาในกลุ่ม ไลน์ อ่า อัลบั้ม ไลน์ ที่เราซื้อสร้างไว้ให้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนนำชิ้นงานชิ้นนี้มาส่งเราซื้อในวันเปิดเรียน โอเคนะคะ วันนี้เราก็จบการเรียนการสอนเรื่องของเหยียนเซ่อเพียงเท่านี้นะคะ谢谢大家再见。